เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับอันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆเลย บอดี้สวยกิ๊บไม่มีชนหนักสีสันเงางาม รถเดิมๆเครื่องเดิมๆเกียร์ออโต้นะครับ ขับขี่ใช้งานได้เลยแอร์เย็นเพลงเพราะความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลได้สบายเป็นตัวท็อปด้วยครับคันนี้ตัวท็อปด้วยเบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับ ตัวท็อปเบาะไฟฟ้า อัลติสนะครับอัลติสเบาะไฟฟ้าครับตัวท็อปตัวพิเศษด้วยนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นเล่มเอกสารครบครับ ราคานี้เล่มครบด้วย สวยๆคุ้มๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแผงสวิตช์ตัดลายไม้เบาะหนังห้องโดยสารสะอาด สมบูรณ์พร้อมใช้ครับแอร์ดิจิตอล มีแอร์แบ็กเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปเบาะไฟฟ้าพิกัดดูรถอยู่แถวสายไหม มีตินิดหนึ่งก็คือรอบเดินเบามีสวิงครับแต่ไม่ดับนะครับขับขี่ได้ปกติ มีสวิงนิดหนึ่งครับอาจจะจูนอากาศกันหน่อย ล้าง แอร์โฟหน่อยนะครับ ภาษี69ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ